สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นจับคู่กันนะคะ วันนี้เราใช้เป็นการ์ดของ Care Bear ค่ะ จะมาดูกันนะคะว่าวันนี้ใครจะชนะ ขออภัยนะคะ พอดีว่ากล่อง Care Bear มันกลับหัวไม่ได้ดู ไปค่ะ ไปดูค่ะว่าเล่นยังไงนะคะ อันนี้เราจะแจกการ์ดให้เท่าๆกันนะคะ แล้วใบสุดท้ายเปิดไว้เพื่อที่จะเอาการ์ดของแต่ละคนเนี่ยมาจับคู่กับการ์ดที่เปิดไว้นะคะ ต่อไปนะคะ ใครจับคู่ได้ก่อนจะเอาการ์ดของตัวเองเนี่ย
อืม
วางแทนกองกลางเพิ่มไปเรื่อยๆ
มา หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
พระอาทิตย์
หนึ่งสองสาม ลูกอม
นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าตาเนี้ยแม่ทายไม่ได้ก็จะเก็บเป็นใบสุดท้ายเอาไว้ทายเรื่อยๆ ใครไพ่หมดมือก่อน คนนั้นชนะค่ะ
หนึ่ง
การ์ดหมดมือก่อนคนนั้นชนะค่ะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย สี
หนึ่งสองสาม
ต้นหอย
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 หนูจะเอาไอ้นี่ซะหน่อยขนนก
หนึ่งสองสาม ต้นหอย
ก้นหอยลูกไม่ใช่ต้นหอย พูดผิดเห็นไหม
ไม่เป็นไรลูกไม่รู้
หนึ่งสองสาม
ไฟ
หนึ่งสอง
ตัวฟ้า
มันเหมือนกับว่าหาง่ายนะคะ
หนึ่ง
แต่พอเราอยู่ตรงนั้นจริงๆมันหายากนะคะ
หนึ่งสองสาม
เพราะว่ามันมีหลายรูปแล้วก็คล้ายๆกันค่ะ
ปลาวาฬ
ช้าๆค่อยๆมันจะไม่ค่อยนี่อันนี้วางให้มันนี่ก่อนค่อยกดเลย
หนึ่งสองสาม
แมว
หมี หนึ่งสองสาม
ตัวเขียว
ใบเขียวแม่
เออแม่
หนึ่งสองสาม ตัวเขียว
เออ
หนึ่งสองสาม
ใจ
หนึ่งสองสาม
แคนดี้
แคนดี้ หนึ่งสองสาม
หมี
เร็วกันจังเลยหนึ่งสอง นี่
นกอม
แต่มันจะมีอันนึงที่เราต้องหยุดพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม
<laughs>
ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวนะคะ
ผิด
นี่เขาเรียกว่าต้นมะพร้าว
หนึ่งสองสาม
หอย
หนึ่งสองสาม
หัวใจ
หนึ่งสองสาม ไอติม
หมี
บาก่อน
หนึ่งสองสาม
นี่ ปุ้งปุ้งอะไรเนี่ย
ปุ้งปุ้ง
ป๊อแปะ
ปุ้งปุ้ง
ปุ้งปุ้งไม่น่าให้นะคะปุ้งปุ้งอ่ะ
หนึ่งสองสาม
นี่
อะไรคะ
อะไรเอ่ย
ไม่ใช่อะไรเอ่ยที่เช่นมาร์กหรือเปล่า
ชี้ก็ได้ เออแต่ถ้าเกิดไม่ได้ชี้ก็ได้ถ้ามันชี้ถ้าชี้ตรงชี้ตรง
เห็นไหม ตอนหนูชี้ตัวไม่ให้หนู
หนึ่งสองสาม
พระจันทร์
ไอ้ตอนหนูก่อนหนูก่อน
อ้าว
อะไรหนูก่อน
อ้าว
หนูก่อนหนูชี้ก่อนเดี๋ยวอุ้ยอันนี้หักก็ว่า
หนึ่งสองสาม
ไม่เป็นไรงอ
ยังหนึ่งสองสาม หัวใจสองอัน
โอ้
ขี้โกง
หนึ่งสองสาม
สามเหลี่ยมแปดเหลี่ยมกี่เหลี่ยม
สามเหลี่ยม
อะไรอะไร
มันเป็นสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม
อะไร
มันเหลี่ยมก็
สาม
อย่างมั่ว
ชี้ถูกเออ
หนึ่งสองสาม แว่น
เอ้ยอันเนี้ยแบบแม่มีเปล่า เนี่ย
นี่ไงสตรอเบอรี่เนี่ยเดี๋ยว
อะไร อ๋อไอติมจะพูดอยู่แล้ว
หนึ่งสองสาม
ผี
อะไรอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ดาว
น่า
หนึ่งสองสาม หมี
แป๊บนึง
หนึ่งสองสาม
หนังสือ
อะไร
หนึ่ง
อันนึงเปลี่ยนนี่กันอันนี้ จะมองเห็นปะ
เห็น
เห็น
เห็นใช่ไหม เห็นไหม
เห็น
หนึ่งสองสาม
ตัวน้ำตาล
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามแว่น
โอ้ยแม่หนูแม่แน่แน่ หนึ่งสองสาม
เป็นโบ
แว่น ใครก่อน
ฝาก่อน
นี่นะ ครับ
หนึ่งสองสาม
แฟด
โอ้ยหนูไม่มี หนึ่งสองสาม
ไอติม
โอ้แม่หนูแพ้แน่หนึ่งสองสาม
หัวใจสองดวง
หัวใจ หนึ่งสองสาม หัวใจสองดวง
เนี่ยเอาคืนเนี่ยเอาคืนเนี่ยเอาคืน
หนึ่งสองสาม
แมว
แล้วหนูอะไรอ่ะ หนูมีปะ
มีดิ
หมีเหรอไม่มี
มีต้องมีทุกอันอยู่แล้วเนี่ยตัวน้ำตาลนี่ไง
อ๋อ
หนึ่งสองสาม สองอัน หนึ่งสองสาม
หัวใจสามดวงขึ้น
อ้าวแม่หนูมีเหมือนหนูเลยต่อกันไม่ทันหนึ่งสองสาม
ไอติม
เร็วมากหนึ่งสองสาม พระจันทร์ หนึ่งสองสามเคเบ
พระจันทร์
มีนาก่อนมีนาก่อน
ใครก่อน
มีนามาให้แม่ก่อน
หนู หนึ่งสองสาม
กระดูก
หนึ่งสองสาม
มีฟ้า
อ่ะ
เย้ แม่ชนะที่หนึ่งค่ะ
ทา
เออป่าชนะแน่ๆเลยหนึ่งสองสาม ดอกไม้ หนึ่งสองสาม
แค่แม่เอาคนละตัวไม่ใช่แล้ว
ต้นมะพร้าว
เออจริงป่าบอกแค่แม่บอกป่าก็มีแต่ป่าไปมองตัวนู้นไงป่าเลยให้มีนาป่าคิดว่าตัวนั้นแต่มันไม่ใช่ไง
หนึ่งสองสาม กระทา หนึ่งสองสาม
มาลุ้นกันนะคะใครจะชนะพ่อกับลูก
น้ำหอมหัวใจ
ป่ามีอะไรวะ ไปดูแล้วดูอีกไม่เจอวะ
ของป๋า
โดนัท
อ๋อ
หนึ่งสองสาม
แค่
แม่เจอแล้วเหรอ
ของป๋าไม่เห็นเลย
กะโหลก
โอ้หนูเห็นแล้ว
เออขอบคุณน้องจัง
หนึ่งสองสาม
ตัวนี้
เออหนูพูดไม่ออกอะมันคืออะไรหนึ่งสองสาม แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์ สตรอเบอรี่
เออปากก็มีสตรอเบอรี่
หนึ่งสองสาม
สตรอเบอรี่ <laughs> ตัวสตรอเบอรี่พอดีด้วยนะอันนี้
ค่ะป๋าชนะนะคะคนที่สองลูกคนที่สามค่ะพี่เมนาคนที่สามไปค่ะเดี๋ยวดูนะคะรอบหน้าว่าเราจะเอาอะไรมาเล่นด้วยกันใหม่นะคะ
นี่เหรอ
วันนี้ไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ